สวัสดียาย่า เราเอาขนมมาฝาก ยาย่า ยาย่า เราเอาขนมมาฝาก ยาย่าทำอะไรอยู่ ได้ยินหรือเปล่า ดูสิทุกคน เรียกขนาดนี้แล้วยังไม่ได้ยินเลย งั้นลองอีกสักทีสิ ยาย่า เธอทำอะไรอยู่
อ้าว คิมเบอร์รี่ มาตั้งแต่เมื่อไหร่
เรียกตั้งนานแล้วจ้า เหม่อลอยคิดอะไรอยู่ละจ๊ะ
ก็ตอนนี้นะสิ กิจการพี่ณเดชน์ขายไม่ค่อยดีเลย รายได้จากการขายได้เดือนเป็นหมื่น ตอนนี้ไม่เหลือถึงสองพัน ฉันยังกลุ้มใจเลยว่าจะเอาเงินที่ไหนมาผ่อนบ้านผ่อนรถ ฉันก็เลยคิดมากนะจ๊ะ อยากจะหาเงินช่วยพี่ก็ไม่รู้จะไปหาเงินทางไหนดี
ใจเย็นๆก่อนจ้า เดี๋ยวเรามาช่วยกันคิดหาทางออกดีกว่า อืม ทำอาหารก็ไม่น่าผ่าน อืม งานเกษตรก็ไม่น่าไหว อืม อ๋อ เธอมีฝีมือเรื่องเย็บผ้านี่ เอาแบบนี้ไหมล่ะ ฉันจะพาไปหาเจ๊ไก่ แกกำลังต้องการคนรับงานไปทำที่บ้านพอดี
จริงหรือคิมเบอร์รี่ แล้วช่วงนี้เจ๊ไก่เขาจะขายของได้หรือเปล่าเนี่ย
ได้สิ เจ๊ไก่แกขายเสื้อผ้าออนไลน์ ขายดีด้วยนะ ลูกค้าซื้อเยอะเลย เสื้อผ้าแทบไม่พอขายเลยแหละ แกเลยมีงานให้คนที่อยากมีรายได้ รับงานเย็บมาทำที่บ้าน แล้วเอาไปส่งให้แกไง
อ้าว แล้วงานที่รับมาทำที่บ้าน มันต้องทำยังไงบ้างล่ะ
งั้นเราก็ไปฟังพร้อมๆกันไหม
ได้สิ ไปกันเลยเพื่อน
เอกสารจ้างงาน ผู้จ้างงานต้องจัดทำเอกสารเกี่ยวกับการรับงานไปทำที่บ้านเป็นภาษาไทย โดยมอบแก่ผู้รับงานไปทำที่บ้านหนึ่งฉบับ และเก็บไว้ที่สถานประกอบกิจการหนึ่งฉบับ ค่าตอบแทน หนึ่ง จ่ายไม่น้อยกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำในงานที่มีลักษณะเดียวกัน สอง ต้องจ่ายค่าตอบแทนหลังส่งมอบงานไม่เกินเจ็ดวัน สาม ห้ามหักค่าจ้างตอบแทน ยกเว้นหักเพื่อชำระภาษีหรือชดใช้ค่าเสียหาย แต่จะหักไม่เกินร้อยละสิบของค่าตอบแทนแต่ละงวด การบอกเลิกการจ้าง ถ้างานไม่เสร็จและอยู่ในกำหนดเวลา ผู้จ้างงานจะบอกเลิกการจ้างผู้รับงานไปทำที่บ้านไม่ได้ ยกเว้น หนึ่ง เป็นความผิดของผู้รับงานไปทำที่บ้าน สอง ผู้จ้างงานมีเหตุจำเป็นต้องบอกเลิกการจ้าง โดยมีการจ่ายค่าสินไหมทดแทน กรณีงานไม่เสร็จทันตามกำหนด ผู้รับงานไปทำที่บ้านต้องแจ้งให้ผู้จ้างงานทราบโดยเร็ว เพื่อตกลงกันขยายเวลาส่งมอบงาน ถ้าผู้รับงานไปทำที่บ้านไม่ตกลงขยายเวลา และผู้จ้างงานได้รับความเสียหายจากความล่าช้า โดยไม่ใช่ความผิดของผู้จ้างงาน ผู้จ้างงานมีสิทธิ์บอกเลิกการจ้าง และมอบงานให้แก่ผู้อื่นไปทำแทนได้ ความปลอดภัยในการทำงาน หนึ่ง ห้ามหญิงมีครรภ์และเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี ทำงานที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพ สอง ห้ามจ้างงานที่เกี่ยวกับวัตถุอันตราย งานที่ต้องทำด้วยเครื่องจักร เกี่ยวกับความร้อนจัดหรือเย็นจัด และงานอื่นที่อาจกระทบต่อสุขภาพความปลอดภัย สาม ห้ามจัดหาหรือส่งมอบวัตถุดิบ อุปกรณ์ที่อาจจะเป็นอันตรายต่อผู้รับงานไปทำที่บ้าน สี่ ผู้จ้างงานต้องแจ้งข้อมูลให้ผู้รับงานไปทำที่บ้านทราบเกี่ยวกับอันตราย และจัดให้มีอุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยให้เหมาะสมเพียงพอ ห้า ผู้จ้างงานต้องรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาล ค่าฟื้นฟูสมรรถภาพ และค่าทำศพ ในกรณีผู้รับงานไปทำที่บ้านประสบอันตราย เจ็บป่วย ทุพพลภาพ หรือถึงแก่ความตาย บทกำหนดโทษ ผู้จ้างงานผู้ใดฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย ต้องระวังโทษ ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท สูงสุดไม่เกิน สองแสน บาท
เข้าใจแล้วจ้ะ งั้นเราไปรับงานมาทำที่บ้านก่อนนะเพื่อน ขอบใจนะ
ดีเลยจ้า สู้ๆนะ
ยาย่า ทำงานวันแรกเป็นยังไงบ้าง และก็
ตั้งใจทำงานด้วยนะจ๊ะ วันนี้ฉันพาเจ๊ไก่มาดูด้วย
โอเคจ้ะ ฉันจะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่นะ